สวัสดีครับสบายบือมือโปร วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะไป นั่งรถบรรทุก10 ล้อนะครับ ไปขน อ้อยพันธุ์หรือว่าพันธุ์อ้อยนะครับ ติดตามชมกันได้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบนรถบรรทุก10 ล้อนะครับโชเฟอร์สุดหล่อของเรา เหมือนเดิมนะครับ ไปตกก็จะมัวนิดนึงนะเพราะว่าเราต้องรีบไปเลย ปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อยสวยๆนะครับ แล้วก็ขับผ่านนะครับเราเห็นสวยสุดยอดดีครับแล้วก็เลยถ่าย
2,000 years later.
ตอนนี้เราก็ มาถึงไร่แล้วครับเราก็ตามจริงเราก็เอาไป ประมาณ 3-4 เที่ยวแล้วครับ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายเราก็เพิ่งได้อัดคลิปนะครับ นี่ครับ กำลังคีบมาใส่นะครับ เราอยู่บนนี้แล้วก็ จัดให้มันเสมอกันนะครับจัดให้มันเรียบๆนะครับ ถีบไปอย่างนี้นะครับ จะจัดมันนะครับ ก็ใครที่เข้ามา ชมก็ฝากกดไลค์กด แชร์กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ช่องของเรา มีดารามากความสามารถนะครับ นั่นครับดาราท่านหนึ่งครับสวัสดีกล้องนะครับ สวัสดีกล้องนะครับ โอ้ บัวมาเส้นครับ ผมตามจริงผมก็ บ่ค่อยเข้าใจภาษาอีสานปานใดนะ <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นอ้อยพันธุ์นะครับ อ้อยพันธุ์ที่ผมใช้ปลูกก็จะเป็น อ้อยขอนแก่น3นะครับ ลำก็ ค่อนข้างอัว <laughs> ลำก็ค่อนข้างสวยนะครับ อัวนี่คืออัวคำว่าอัวนี่น่าจะแปลว่าอวบนะครับ นะครับตอนนี้รถคีบM9540 นะครับรถคีบของเรา ตัวนี้ก็เป็น Ford นะครับ M9540 ก็กำลังมานะครับ เดี๋ยวว่างๆจะรีวิว M9540 คีบนาซาให้ดูนะครับ นะครับ ก็ตะวันก็กำลังจะรับขอบฟ้าพอดีนะครับสวยๆ ก็จะมีการกดลงนิดนึงนะครับเพื่อให้มันแกบนะครับเพื่อให้มัน อันนี้แต่เราไม่กดแรงนะครับเดี๋ยวตามมันจะแตกนะครับ ก็ส่งกำลังใจไปสำหรับคนที่กำลัง ปลูกอ้อยเหมือนกับเรานะครับทีมงานสบายบือมือโปร อันนี้ก็เหลือกำสุดท้ายแล้วครับ เหมือนเดิมครับจัดระเบียบให้มันนะครับ ก็ถีบลงไปอย่างนี้นะครับ ตอนสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับเราก็จะทิ้งมีดลงไปด้านล่าง เราก็จะลง โดยรถคีบนะครับ ลิฟต์ส่วนตัวนะครับ ก็จะหวาดเสียวหน่อย ไป ก็จะหวาดเสียวหน่อยนะครับ เอา ตอนนี้มันช่างเสียวเหลือเกินนะครับ แล้วก็ลง เดี๋ยวว่างๆเราจะมารีวิวให้ฟังนะครับ M9540 ติดคีบ สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นอ้อยพันธุ์ของเรานะครับขอนแก่น3นะครับ ตามมาดูตามมาชมได้นะครับ นี่ก็จะเป็นรถคันที่ สบายบือมือโปรเป็นคน ขี่กลับแล้วนะครับ ใช่หรอ ลืมมีดนะครับ ผมก็จะ ขับ6610ตัวแรงกลับนะครับ ก็หลังจากที่เราได้เอกสารมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ เดินทางลุยกันต่อนะครับ ครับตะวันกำลังจะตกดินพอดีนะครับ เราก็จะ ตามตูดกันไปใกล้ๆนะครับ หวานทั้งคันเลยนะครับ ไม่หวานแต่ตัวรถนะครับ เราจะมาขึ้น6610ตัวแรงของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สบายบือวันด้วยนะครับ ก็ยังไม่จบคลิปนะครับรอติดตามกันต่อไปนะครับ Let's go ไปกันเลย ตามมาเลยนะครับตามมา อันนี้ก็จะเป็นน้ำจากน้ำฝนนะครับเราจอด ตากฝนเลยนะครับ ก็จะมีน้ำย้อย น้ำหยดนะครับหยดย้อย เป็นร่องอ้อยของโรงงานนะครับก็ปลูกประมาณเมตร30เมตร20ประมาณนี้นะ เราก็กลับบ้านแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สบายบือมือโปรหรือกดไลค์กดแชร์ให้สบายบือมือโปรด้วยนะครับ